สวัสดีครับ สวัสดียามแลงครับ เอฟ ซี ปี่หน้อยครับ มา หมายเก่าแตกแล้ว วันนี้ปี่หน้อยจะมาเปิดหมายใหม่ครับ เปิดหมายใหม่ ในน้ำมีป๋าในนามีข้าว ไหนมีป๋ามันถึง มันถึงกินนะครับเนาะ ถ้ามันบ่กินแสดงว่ามันมีป๋า เปิดหมายใหม่ครับ หาที่เหมาะๆ เหยื่อดีๆ หาที่เหมาะๆ มันจึงได้ป๋านะครับเนาะ มา มาลุ้นกันครับ ตกโมงนี้ละ อุ้ย มีลุ้น มีลุ้น มันมีป๋าตึงกิน ว่าแล้วก็ดึงโชว์ให้เลย นี่ นี่ ตัวปฐมฤกษ์ตัวแรกครับ เอา กระชังลงน้ำได้แล้ว มันมันมัน ตัวที่สองก็ตามมา ตัวที่สองก็ตามมา ฮะ
เจ้าก็ยกออกเราวางไว้เถอะ ยกออกไว้เด็กยกออกไปวางเขาก็จะติดตั้งน้ำลงหางเหนียงกัน มันต้องน้ำไว้นะ
หน้ารถตรงนี้
ฮะ
ประตูหน้า
เราไปไหน
หน้าประตูหน้า ใช้ใช้ผูได้ผูก็
ใช้หลังเดียว
ใช้หลังเดียว
ไม่หลังคน
ตัวไม่ออกหรอ
ใช้หลังเดียวเนาะ
ใช้หลังเดียว อ่าต้องเอาปลาลิมออกเลยบ่ โอ้ได้ปลาลิมมาลูกพี่ โอ้เนี่ยปู
ปูผม
เพชรเอามาด้วยกับมันนะ
กับพี่แค่นั้นเหรอ
อืม
อืม
ไปจอมปุ่น ไปจอมปุ่นขาด
อืม
จะเรียกว่ามีไผ่มาหาอีก
โอ้ อาจารย์ก็ไม่พอกัน เป็นเรื่องเป็นเรื่องนะ ถ้าเป็นเรื่องก็ ถ้าเป็นเรื่องก็เอาปู
แต่ว่าสู้ลูกน้องได้ก่อ
อ๋อแต่ว่าปล่อยโอกาส โอกาสกันเขาอย่าไปน้ำตลอดก็ได้ไง
คุยได้เป็นปี
ก็ใช้หลังเดียวดอก โอ้ถ้าไปได้คนง่ายแล้วปลาไปก็เลยโอ้โห ปลาตัวโตแขนก็แขนเลย
หมายเก้าแตกแล้ว
ก็หลายกันเนาะ
ป่าก็มีไผ่ไผ่ มาปลาลำปลาเหลือมาเป็นห้าหกสิบคนน่ะเนาะ
หลายพันเลย
เขาบอกว่าเอฟซีเขาเต็มยุ่งหลายไง
โอ้โหนั่น
เดี๋ยวป่าหนีหมดนั่น น่ะน่ะ มาบะยูบะ มาบะยูบะดอกบะได้เนี่ย
เปิดคอ
มาบะยูหนิ่มนิ่มเนี่ยเนี่ยป่าผมหนีหมดอ่ะ
เปิดคอเปิดคอ
ไปปล่อยแล้วรอบสองรอบแล้วนะวันนี้นะไม่ใช่ธรรมดานะ
ต้นคนละบอล
ฮะ
ต้นคนละบอลมา ไอ้ข้าวหอมกับเนี้ยต้นกัน
หนาวไอ้ช่อยแล้วนะเนาะ เย็นไอ้ช่อยแล้วเด้อ ฮะ
ต้นสูงเราเราคิดเราไปก่อน นอป่าแต่มันยักเล่าเลยสิ ชุดเล่าให้เห็นเลย
ได้ได้จังมั่นวันนี้มานั่งกินเบียร์เอาบรรยากาศมาได้
แต่มันได้เขาใส่ใส่หรอ
ได้กาผมบอกว่าไปปล่อยแล้วเหรอ ตะกี้ไปตกสะพานปูน
ปีแล้วเออปีหน้านี่นักท่อง ค่อยหลายเนาะ ตัวมาใครหลาย พันตัวนะ
เอาตัวตอกแขนตอกแขนนะกัน โอ้โหติดจะ เจ็ดฟุตแล้วอันละ
เกิดก้อยเกิดก้อย เลิกเลิก
เออนะ
เดี๋ยวกันเดี๋ยวกันไปต่อเดี๋ยวออก
เออได้ละ โอ้
เดี๋ยวเป็นคนน้ำโป๊ะอ่ะ เนาะ
วันนี้วันนี้ สู้กินเบาๆหน่อย
นั่น
แต่ว่านักหน่อย
อ่าไปวัด
แต่ว่า สามขวดตัวหนาวพี่หวานสามขวดอ่ะกินสองคน
จ้ะ ย่อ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 
วันนี้เอาสัก ห้าขวดกับพอ
โอ้ปลากินปลากินแล้วปลากินยกยก โอ้ ไป
เอออาจารย์มาเนาะ
เออ
อาจารย์มากับหมานอยู่ เดี๋ยวถ้าเมียบ้านเราขนนักแข่งไม่นี่เดี๋ยวนะ
เขาต้องหู้กัน โอ้ป่ามันกินจะได้จะได้หู้กัน อืม อืมให้กระชังเนี่ย เดี๋ยวแช่น้ำเดี๋ยวป่าเนี่ย
กระชังผมให้น้องป่ามีเป็นเช้าแล้ว
จ้ะ นี่เดี๋ยวป่าเส้นนี้ก็มีนะแต่เส้นนี้ก็ใส่ที่นี่นะ
ได้ป่า ผมเอาแก่หน้าไม่ปุ่น
อ๋ออ่าอ่าอ่า
ได้ป่าเป็นเช้าแล้ว
มันพอกันมันลากไปหลายรอบแล้วนะ อาจารย์มาไม่ได้แก้ว่าว่าแบบต่ำตบตบ
กระทะลูกพี่ผมมาผมก็โต้ได้เป็นเช้าสามสิบอ่ะนี่กระชังผมยุบ
จะมาฝนล้มใส่กันหน่อย
เช้าสามสิบตัวแล้ว
จะมาฝนล้มใส่กันก็
<laughs>
เอาตัวต่อไป เอาไปหน่อยไม่เอากัน
เดี๋ยวกาลงเบ็ดไว้ก่อนกัน
อ๋อลงเอาตัวต่อไป
มาตกเบ็ดเผาป่าเอาอย่าง
อ่ะเดี๋ยว เอาตะกี้ไปใส่ไหน ไปจอมไหนตกไหน
ก็ไปที่เก่าเขา คนมีเป็นชิปเป็นเช้าป่ะนะหมายแตกแล้วไปเปิด ไปเปิดหมายใหม่
ฮะ
<laughs> ไปเปิดหมายใหม่อันโอ้ได้ปลาปลากินดีเหมือนกันนะ
ได้กะ
นู่นไปพอกับเช้าเป็นสามสิบตัวปุ่น
ได้ แต่ว่าเลยเนี่ย
ไปพอไปพอ
โอ
ปัทโมสั่งโค
้
ไม่ใช่ธรรมดานะ
ไหนพอแล้ว
ไปเปิดหมันหมายใหม่
โอ้เอาไปไปพาแล้วเนาะ ต่อไปอาจารย์ไม่ได้ไปตัวนะ
ไปก็ได้ไปก็ได้
ผมว่าอาจารย์นี่ยุ่งละ ลำตั้งไม่ได้ขึ้นเลยนะ ทีนี้ฉันจะ เอาไปก็ราก็รา
ถ้าเอาสามสิบตัวถ้าเบ็ดเบ็ดอุ้ยนะ
โอ้นั่นละ
ถ้าเบ็ดแบบพุทธนะเมีย
ป่า
ถ้าเบ็ดแบบพุทธนี่มาเตี้ยมันเดียวดิ
อันนี้อันนี้ผ่านละผ่านละ
จ้ะ
อืมผ่าน ผ่านแน่นอนละ เออผมโอ้หลายเนาะหลายเนาะ
แล้วอันนั้นเขา ที่หมายเก่าเขาเขาไปตกไปที่เป็นห้าที่ว่าเขานั่งข้างหน้า
แต่ถ้านี่กะ ถ้ามูไม่ยามียิงไปหลายกะปั่น ยาปั่นท้องกันอาหารที่เป็นท้องไม่รู้ปั่นกรอบได้กินกบ
เก็บเบ็ดหนีเขาจะหลายคนเหมือนกัน
กะ
<laughs> เหมือนน้องนะเขาอะเขาเอาอย่างเขานะเราฮอพวกพวกตับพวกนั้น
นะตักปะห้าเนาะ
เขา มีแต่ปลาซิวเขา
ปะห้าเนี่ย
ปลากดเนี่ยมันกินของสดๆเนาะ
สดกับของล้ำเนาะ ของ
ยกยกยกเดี๋ยวปลากิน
ของเหม็นเหมือนกันนะของหอม อ๋อยก ทานละทานละ
ทานเนาะ
ทาน
คิดเอกแล้วเนาะ
เอ๊ะกี่ลำคูคิดลำคูก็ได้นะ คิดลำคูไปแล้ว
เจ้าผมว่าไปปล่อยแล้วรอบแล้วนะ
แต่ว่าจะได้น้ำตลอดกัน
โอ้น้ำเป็นสิบตัว
นี่มันถือจืนไม่รู้เนาะ
อ่า เอาโชว์มันก็กินเรื่อยๆนะพี่ มันก็กินเรื่อยๆมันน่ะ
ถ้าอยากเขากินเหล้ากินเบียร์กินเรื่อยๆอย่างเดียวกว่านั้นจ้ะ
มันก็ยากของเขานะกันเนาะ
เออเขากินเหล้ากินเบียร์กินเรื่อยๆแล้วมันจะว่าอืมกินคนเดียวหรอ
ได้หลายอยู่วันนี้สาวสามสิบตัวปล่อยเรื่อยๆแต่เจ้าผมก็ไปปล่อยแล้วรอบแล้ว
เจ้านักกันเนาะนักเลย
เจ้าเจ้าผมได้ไปปล่อยประมาณหลายอยู่ รุ่นนั้นว่ามาตายเนาะ
อันนั้นแค่ที่ว่าเราเริ่มต้นแล้วนะ
ครับ
ถ้าปลาไปกินได้ง่ายหน่อยพูดง่าย
อันนี้มันใกล้บ้านเขาไงเขาเขาต้องการปลาตัวน้อยๆไปปล่อยตัวเอง
เอออืม เอาไว้ซ่าเขาหน่อย
ปลากดเหลืองนี่หาเนี่ยเทียมนะบ้านผมจะแค่นี้แล้วนะ
มันเขาเริ่มมีแล้ว ตอนนี้เป็นยังไงนะมีแต่ปลาเล็ก ปลา
แต่ก่อนมีกับปลาสะเด็ด
ต้อยปลาดุกปลาอย่างเงี้ย
ขนาดปลาดุกยังเป็นปลาดุกด้านเด่นปลาดุกด้านไปเหรอหมดอ่ะ
เดี๋ยวนี้อืม อืม เรียกว่าดุกอุ้ยเนาะ
ครับ แค่ยังเหลืองอมจมอยู่อ่ะ
อืม ถ้าเป็นสาวเนี่ยก็ใส่ชุดหกชุดเจ็ดเนี่ยเนาะ
ครับ
ยังต้องอ่ะมัน
<laughs>
มันขนาดนั้น ว่าเขาเปรียบเทียบปลาไปใช่ป่ะเขานะ
เดี๋ยวเมียพอคิดพิษกันมัน
บอกถึงกับปลามันเดียวนะมันเขาถ้าเป็นสาวกับปลาปลามันมันอ่ะอืม
ไปยกยกยก เอานี่สู้ หกขวดหน่อมาหกขวดกับทำหกหมดหกขวด วันนี้เบาๆหน่อย
เขา
โดน
เขามันเนาะบ่เนาะ
เพราะ แต่ว่านักแก่ไปเนาะ
ข้าวลำพอเลย แล้วโก
นึกว่ามีไผมาหา
เนาะ ไปหลังเดียว โอ้ แล้วโกนไปต่ำนั่นโก
เอากิมส่งล้านเอา
จิ้ม จิ้มกี่หน่อยเออ
อ่ะโอเคแล้วปิดอันนี้ก่อน
เออ มาเหสีโทรมาละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนฮะ
มาเหสี
โทรตัวห้องนะนะตัวไปตัวมันเด้อ
เป็นยัง
มาเกี่ยวกับผมนะ
เป็นยัง ฮัลโหล เออ ว่าอยู่นี่สิ บ้านเขาเนี่ยเอากินได้มาหาได้ยัง เออเดี๋ยวไปหา
พี่แต่เจ้ามารักนะอู้นินทาพี่อยู่เด้อ
เดี๋ยวไปหาเออเออ เอา
เดี๋ยวมันนินทาเมียเนาะ
น้องโกเปลี่ยน
ทำ